เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับมาอยู่กับเกม Free Fire กันอีกเช่นเคยนะฮะในวันนี้นะครับผมเราก็จะมาอัปเดตกิจกรรมต้นเดือนหน้ากันหน่อยนะครับผมเพราะว่าโอ้โหบอกเลยว่ากิจกรรมของฟรีเยอะมากๆเลยนะครับผมสายฟรีนี่ถูกใจสิ่งนี้แน่นอนนะฮะเพราะว่ามันจะเป็นกิจกรรมแจกตัวละครฟรีนั่นเองนะครับผมตัวละครที่ว่าเนี่ยนะฮะก็เรียกได้ว่าแทบจะครบทุกตัวเลยนะฮะโดยกิจกรรมของเขานะครับผมก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 1-9 พฤษภาคมนะฮะกิจกรรมแรกเลยนะครับผมเพียงแค่ล็อกอินเข้าเกมมานะครับผมก็สามารถรับตัวละครฟรีๆได้เลยนะครับผมทุกตัวเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นอโลกนะครับผมหรือว่าโคโน่หรือจะเป็นแบบตัวละครใหม่ใจเคสกายเลอร์นะครับผมโจต้านะครับผมได้หมดเลยนะฮะซึ่งจะได้เป็นแบบทดลอง 3 วันนะครับผมก็คือว่าล็อกอินทุกวันเนี่ยก็จะสามารถรับได้วันละ 3 วัน 3 วัน 3 วันนะครับผมสะสมได้สูงสุดเนี่ย30 วันเลยนะฮะก็คือว่าเราจะได้ตัวละครเทพๆไปเล่นแบบ 30 วันฟรีๆเลยนะฮะโอ้โหบอกเลยว่าสายฟรีก็แบบเทพไปเลยนะ1เดือนนี้นะครับผมแล้วก็มีภารกิจนะครับผมให้เราทำเพื่อรับโทเค็นนะครับเพื่อสะสมนะครับแล้วก็เอามาแลกเป็นตั๋วทองนะครับผมสามารถเอาไปอัปเกรดตัวละครให้ถึงเลเวล max ได้เลยนะฮะอันนี้ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะตัวละครที่เราได้ฟรีมานะครับผมก็อาจจะเอามาอัปเกรดแบบจนถึงเลเวลสุดได้เลยนะครับผมนะแล้วก็จะมีกิจกรรมนะครับผมล็อกอินวันที่8นะฮะเพื่อรับตัวละครฟรีนะครับผมอันนี้ก็สามารถเลือกได้เลยนะว่าเราจะเอาตัวละครตัวไหนนะฮะก็เป็นกิจกรรมที่ดีมากๆเลยนะครับผมแต่ว่าตัวละครมันจะไม่มีพวกตัวละครของเอล็อกนะครับผมโคโน่สกายเลอร์โจต้าใจเคเนี่ยคงจะไม่มีให้นะฮะเพราะว่าพวกนี้เนี่ยมันจะให้ทดลองเล่นเฉยๆนะครับผมนะใครที่อยากได้ตัวละครโหดเนี่ยก็ต้องไปสะสมนะครับผมวันให้ได้สัก1เดือนเนี่ยก็มีเล่นแบบ1เดือนเลยฟรีๆนะครับผมไม่ต้องไปซื้อให้เสียตังค์นะฮะก็ประมาณนี้นะกิจกรรมเซิร์ฟไทยนะครับผมแล้ววันที่8เนี่ยก็จะมีกิจกรรมโกนะครับผมพวกทองนะครับผมหรือว่า EXP เนี่ยก็จะคูณ3นะครับผมแล้วก็คิดว่า คงจะมีกิจกรรมลดราคาด้วยแน่นอนเลยนะครับผมอาจจะแบบลดราคาตู้สุ่มอะไรต่างๆเนี่ยลดลงมา 50% นะครับผมประมาณนี้นะครับผมอันนี้ก็เป็นกิจกรรมใส่เต็มสุดทุกตัวนะครับ 1-9 พฤษภาคมนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับเอามาให้ดูกันนะครับส่วนใครนะครับผมที่อยากได้ skin ปืนแบบไปลุ้นกันนะครับผมปืนเทพๆนะอย่างเช่นปืนเทพฟ้าประทานนะครับผมแบบนี้นะก็เดี๋ยวคลิปนี้มีแจกด้วยนะครับผมนะก็จะเป็น กล่องสุ่มนะครับผม Thompson Dragon Mob กับ M82B Dragon Mob นั่นเองนะครับผมส่วนใครที่อยากไปซื้อเองนะครับผมก็สามารถไปซื้อได้เลยนะครับผมเพราะว่าเป็นโปรของ dtac นั่นเองนะครับผมใครที่ใช้ซิมของ dtac นะครับผมก็สามารถไปเลือกโปรโมชั่นได้เลยนะครับว่าเราจะเอาโปรโมชั่นไหนนะซึ่งมันก็ ยิ่งราคาแพงนะครับผมมันก็จะยิ่งได้กล่องสุ่มเยอะนะครับผมแล้วเราก็จะสามารถเล่นเกม Free Fire ROV นะครับผม Speed Drift PUBG นะครับผมหรือว่าจะเป็น Call of Duty นะครับผมได้แบบเต็ม speed เลยนะก็คือว่าสามารถเล่นเกมได้แบบยาวๆเลื่อนไหลเลยนะผมแบบไม่ lag ไม่กระตุกเลยนะครับผมเน็ตมาเต็มๆนะฮะก็สามารถไปซื้อโปรของ dtac แล้วก็ เอาโค้ดมาสุ่มได้เลยนะครับผมอันนี้ผมก็ได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมในบอกเลยว่าโคตรโหดนะครับผม Barrett ทองนะฮะโอ้โห Barrett มังกรทองนี่มันช่างสวยงามจริงๆนะฮะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมวันนี้ก็เอากิจกรรมข่าวสารมาอัปเดตกันเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับผมคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมหวังว่าทุกคนเนี่ยคงจะเตรียมตัวกันให้พร้อมนะครับผมสำหรับต้นเดือนหน้านะครับเพราะว่าจะมีกิจกรรมของเซิร์ฟไทยเนี่ยมาเยอะมากๆเลยนะฮะโอ้โหบอกเลยว่าเตรียมตัวรอ Free Fire World Series ด้วยเลยนะครับผมเพราะว่าจะแจกชุดฟรีอีกแล้วนะครับผมนะแล้วก็มีกิจกรรมดูไลฟ์สดพร้อมกันนะครับผมครั้งนี้ก็ต้องช่วยกันดูหน่อยนะจะได้ของฟรีนะครับผมเพราะคิดว่าครั้งนี้เนี่ยแจกชุดแฟชั่นแล้วก็จะแจก skin ปืนเทพๆแน่เลยนะเพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยโหอดกันยกเซิร์ฟเลยนะไม่ได้ชุดนะครับผมขาดอีกแค่ 2-3 หมื่นเองไม่ใช่เหรอโอ้โหน่าเสียดายมากๆนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมคลิปนี้เดี๋ยวจะสุ่มแจกผู้โชคดีด้วยนะครับผม3คนนะฮะแจกกล่องสุ่มนะครับผมเป็นกล่องสุ่มปืนซีรีส์Dragon Mob นะครับผมอันนี้เลยนะฮะก็จะแจกคนละ9กล่องนะครับผมเพียงแค่กดไลค์คลิปนี้แล้วก็คอมเมนต์ UID ทิ้งไว้ใต้คลิปก็พอแล้วนะครับผมโอเคคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ